เพิ่มเติมอะไรนะคะเพิ่มอะไรจ๊ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ร้าน After yum นะครับ ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้มาเป็นวันแรก
จ๋า เพิ่มคอหนึ่งเหนียวหนึ่งค่ะเรียบร้อยจ้ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คิวที่ 8 ค่ะ
สวัสดีครับ
ไส้กรอกเอาเรียงกันไว้อย่างนี้เลย
คิวที่8 สวัสดีคุณดูมาจาเรกดูมค่ะ
เราจะได้นับได้ว่าอันนี้คือ 6 1 2 3 4 5 6เวลานับมันจะได้ง่ายๆ
อันนี้คาถามาเองใช่ไหมคะ นั่งโต๊ะที่4นะจ๊ะที่รักดูมาชาเรนะคะ
ของที่เหมือนกันเอาไว้ด้วยกัน
หมูยอไข่เค็มไม่ล้าค่ะหอยแครงไม่ล้ากุ้งสดทูโทนปลาร้าแล้วก็กุ้งสุกเผ็ดน้อยไม่ล้านะจ๊ะสำหรับทานที่ร้านกลับบ้านเป็นยำไส้กรอกแยกน้ำไม่ล้า2แล้วก็ยำไข่แดงเค็มใส่ปลาร้า1ถูกไหมคะ
ตอนนี้ ได้จัดเป็น โต๊ะทำสำเร็จไปเยอะเลยนะครับ
สวัสดี
เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
พี่เกรซ 1.48
เพิ่มยำไข่แดงเค็ม กลับบ้านทานนี้จ๊ะ ไข่แดงเค็มเผ็ดน้อยนะคะปลาร้าเนาะ
คิ
สักครู่นะคะ
วนานไหม
เผ็ดน้อย
4 ทุ่มเลยเหรอ เอาเด็กมาด้วยสงสัยจะไม่ทัน
จ้ะ
เดี๋ยวเที่ยวหน้าแล้วกัน
ยำคอหมูทอดเท่าไหร่จ๊ะ
เห็นคนน้อยไปนึก
3นะจ๊ะ
ว่าสัก 2-3 ทุ่ม
ปลาร้านะเต็มแม็กแล้วนะคะ4ได้ค่ะขอบคุณค่ะคิวที่9สวัสดีคุณพลอยละไมจ้า สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
คุณพลอยละไมนั่งโต๊ะที่เท่าไหร่จ๊ะ โต๊ะที่6นะคะที่รักคุณพลอยละไมเบื้องต้นของคุณพลอยละไมนะคะจะเป็นยำหมูยอ1ยำไข่แดงเค็ม2นะคะยำหอยแครง1นะคะยำกุ้งสด1ยำปูม้า1ยำรวมเวอร์1ทุกอย่างปลาร้านะจ๊ะเผ็ดกลางทุกยำครับ
รอบแรกนะครับตอนนี้เวลา
กลับบ้านนะจ๊ะเพิ่มเติมอะไรคะที่รัก
8:21 นะครับ
ไส้กรอก1ค่ะล้าไม่ล้าล้าเนาะ
ยำ ปลาร้าหมดเลยค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ยำไข่แดงเค็มสอง
ไข่แดงเค็ม2ค่ะ
ยำกุ้งสุกไข่แดงเค็มหนึ่ง
กุ้งสุกไข่แดงเค็ม1เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะขอแยกน้ำปลาร้าให้หน่อยนะคะ
สักครู่นะคะกุ้งสุกบวกไข่แดง แยกน้ำปลาร้าหมายถึงว่า
แยกน้ำยำ
แยกน้ำยำได้เฉพาะยำไส้กรอกกับยำไข่แดงนะคะกุ้งสุกขอให้น้องกุ้งอยู่ในน้ำยำนะคะแต่แยกหอมแดงกับมะนาวให้เกรงว่าเดี๋ยวกุ้งจะไปไม่ถึงบ้าน
ได้ค่ะ
จะเสียชีวิตระหว่างทางสักก่อนที่10คุณกิกกี้สวัสดีค่ะ สักครู่นะคะคุณกิกกี้เบื้องต้นคุณกิกกี้นั่งโต๊ะที่เท่าไหร่คะโต๊ะ9มีเพิ่มเติมเหรอคะ ของคุณกิกกี้
เพิ่มยำหอยแครงหนึ่ง
หอยแครงหมดแล้วคุณกิกกี้ขา
ยำไข่เค็มก็ได้
ไข่เค็มได้ค่ะไข่เค็มมีอยู่แล้ว1นะไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้าใช่
เป็น2ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็กับแล้วก็มี
กลับบ้าน
กลับบ้านมีหมูสามชั้นทอดสอง
3ชั้นทอด2ค่ะ
คอหมูทอดสอง
คอ2ค่ะ
แล้วก็ทานที่นี่เอาขนมจีนสามข้าวเหนียวสาม
ขนมจีน 3เพิ่มนิดจีน3เหนียว3เพิ่มนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะลองเอาลิ้นแตะดูนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง channel ของแม็กมวยไทยค่ะลูกค้า ในระหว่างเข้ารายการยำหอยแครงก็เข้ารายการกับเขาด้วยนะคะไปได้ สักครู่นะคะ พี่ด้าเข้ามาดูเลยข้างๆอ่ะเดี๋ยวให้ดุดไปชี้ดุดช่างมา โอเค ไม่มา no ยังไม่ถึง ก็เดี๋ยวเดินมาหา ของคิวที่11คุณสาลี่จ้าโทษทีค่ะนั่งโต๊ะที่19นะคะเป็นยำหมูยอ1ยำไข่แดงเค็ม1ยำกุ้งสดทูโทน1แล้วก็ยำปูม้า1ทุกอย่างปลาร้านะจ๊ะเพิ่มเติมไหมคะคุณสาลี่ ทานนี่นะ ยำคอหมูทอดนะคะแล้วก็ คุณสาลี่ มีกลับบ้านด้วยถูกไหมคะ ไข่แดงเค็มร้านหนึ่งไข่แดงโทษทีค่ะไข่แดงเค็มร้าน2ไม่ร้าน1กุ้งสดร้าน1ไม่ร้าน1แล้วก็ยำกุ้งสุกไม่ร้าอีก1เพิ่มเติมไหมจ๊ะไม่เพิ่มเนาะขอบคุณค่ะ12คุณตุ๊กติ๊กสวัสดีค่ะคุณตุ๊กติ๊กโต๊ะไหนจ๊ะ นั่งโต๊ะที่เท่าไหร่ที่รัก18นะคะ ของคุณตุ๊กติ๊กนะคะยำไส้กรอกไม่ปลาร้าของเด็กให้ล้างกะละมังนะจ๊ะยำหมูยอไข่เค็มยำหอยแครงยำกุ้งสดทูโทนยำปูม้าทุกอย่างเป็นปลาร้าจ้ะเพิ่มเติมค่ะ กุ้งทูโทน1ค่ะนี่นะเป็น2นะคะ ปูม้าอีก1ค่ะ จีน2ค่ะ เวอร์เวอร์กลับบ้านอีก1ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ เวอร์เวอร์สักครู่นะคะ พี่อีฟคะ หนูเวอร์ตรงนี้เวอร์มีเท่าไหร่ของหนูอะ
10ค่ะ
พี่อีฟเวอร์เต็ม max หรือยังของพี่อีฟ
รวมกับหนูหมดแล้ว
ฮะรวมหมดแล้วใช่ไหมแล้วปูเหลือเท่าไหร่ ติ๊กกุ้งให้2แล้วปูเหลือเท่าไหร่อ่ะ ไปเท่าไหร่แล้วปูม้า
7แล้วค่ะเพราะได้11ประมาณ9
9รวม11ถ้างั้นติ๊กปูม้าไปอีก3 1 2 3แล้วก็เพิ่มเวอร์ได้อีก1ได้ไหนละคุณตุ๊กติ๊กได้เวอร์นะคะขอบคุณค่ะ คิวต่อไปค่ะคิวที่13ค่ะคุณปอสวัสดีจ้าคุณปอโต๊ะไหนคะ17นะคะคุณปอเป็นยำหมูยอกับยำกุ้งสุกนะคะไม่ปลาร้าทั้งสองยำเพิ่มเติมไหมจ๊ะแล้วก็มีกลับบ้านสักครู่นะคะกลับบ้านไข่แดงเค็มหอยแครง แล้วก็ปูม้าเพิ่มเติมอะไรจ๊ะที่รัก จ้า สักครู่ วันนี้เนื่องจากของทะเลเรามาน้อยและมาช้านะคะลูกค้า อีฟมาส่งอีฟไปไหนอะแล้วมาส่งยอดตรงนี้แล้วใช่ไหมแล้วรวมกันไปแล้วเหรอ
แล้วทีนี้ถ้าเอากลับบ้านด้วยได้ไหม
ต้องเขียน10ถูกไหมลูกนี้ต้องเขียนมัน10ถูกปะ แล้วหมดเอามารวมกันรวมแล้วอยู่ไหนเมื่อกี้ที่รวมอะ อีฟน้องยังไม่ได้รวมนะของอีฟอยู่ไหน
น้องบอกว่าน้องรวมไป
เอาน้องถ้างั้นหนูต้องเขียนตรงนี้เป็น20 ได้ค่ะ ทานนี่คอหมูเพิ่มหนึ่งนะคะได้ค่ะ น้องลูก
ลูกพี่เก๋ลูกพี่เก๋ติ๊กเวอร์ให้อีกหนึ่ง
ได้ค่ะคิวที่14สวัสดีคุณโอ๊ครอนานแล้วนะ คุณโอ๊คอยู่ไหนคะนั่งโต๊ะที่2นะคะ วันนี้ขออภัยในความล่าช้านะคะยำหมูยอไข่เค็มไม่ล้าหนึ่งนะคะไข่แดงเค็มหวานน้อยนะคะ เป็นปลาร้าแล้วก็วงเล็บว่าเผ็ดแล้วก็หอยแครงไม่ล้ากุ้งสดหนึ่งเป็นทูโทนนะคะปลาร้าแล้วก็ปูม้าไม่ล้านะจ๊ะที่รักไม่เพิ่มเติมอะไรนะคะขอบคุณค่ะคิวที่15คุณโอปอสวัสดีค่ะคิวที่15คุณโอปอสวัสดีค่ะ คุณโอปอนั่งโต๊ะที่15นะจ๊ะที่รักเบื้องต้นคุณโอปอเป็นยำหมูยอ ไม่ใส่ร้านะคะยำคอหมูยำหอยแครงยำกุ้งสดเป็นปลาร้า3อย่างนะจ๊ะเพิ่มเติมไหมคะแล้วก็มีกลับบ้าน ของตัวเองยำไข่แดงเค็ม1คอหมูแยกน้ำไม่ล้าอีก1แล้วก็กุ้งสดทูโทนอีก1เป็นปลาร้านะจ๊ะไม่เพิ่มเนาะไม่เพิ่มขอบคุณค่ะ คิวที่16คุณนางจ้าสวัสดีคุณนางจ้า16คุณนางสวัสดีค่ะคุณนางนั่งโต๊ะที่เท่าไหร่คะคุณพี่8นะจ๊ะ
รวมอ่ะชอบกินยำกุ้งหด
คุณนางเป็นยำหมูยอไข่เค็มไม่ล้านะคะยำคอหมูยำหอยแครงเป็นปลาร้า
แต่อย่างอื่น ชอบกินแบบไม่หดเลย
ยำกุ้งสดปลาร้าและก็กุ้งสุกไม่ล้านะคะไม่เพิ่มเติมอะไรนะคะ
ต้องแบบนั้นเป่ง
ขอบคุณค่ะที่รักคิวที่17คุณบุ๋มพรค่ะคิวที่17คุณบุ๋มพรอยู่ไหมจ๊ะ ขอโทษค่ะที่รักจ๋านั่งโต๊ะ16นะคะยำรวมเวอร์ซุปไม่ไข่เค็มนะคะเป็นปลาร้าเพิ่มเติมไหมคะ
มาม่วงเออมาม่วงอันนั้นฟิลิปปินส์เนาะ
ไม่เพิ่มขอบคุณค่ะคุณบุ๋มพรมีกลับบ้านด้วยนะคะยำหมูยอกับยำหอยแครงกลับบ้านนะจ๊ะปลาร้าได้ที่เลย17
สลามัดดาตัง
16นะคะสักครู่ค่ะ
ตกค่ะก็เลยอากาศก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่จะเป็นเหนียวตนเหนียวโต
คิวที่18ค่ะคุณแหวนแขนอ่อนสวัสดีค่ะคุณแหวนแขนอ่อนนั่งโต๊ะที่เท่าไหร่คะนะคะคุณแหวนยำหมูยอยำหอยแครงแล้วก็ยำกุ้งสดเผ็ดน้อยนะจ๊ะปลาร้าทั้ง3ยำนะคะกลับบ้านเป็นยำไส้กรอก1จ้ะเพิ่มเติมอะไรคะที่รักจ๋า กุ้งสุก กลับบ้านหรือทานนี้คะ กลับบ้านกุ้งสุกบวกไข่นะคะ3ชั้น1ค่ะขอบคุณค่ะน้องเล็กซุป
อู้เป็นแต่แพงเนาะเงาะกับทุเรียนอยู่สวีเดนโลละจักบาท
ค่ะคิวที่เท่าไหร่
โลละเท่าไหร่ครับพี่อยากรู้
คิวที่19คุณอ่านผิดขออภัยค่ะคุณสมเมธตุ๊ตุ๊ค่ะ คิวที่19อยู่ไหมคะอ่านผิดขออภัยค่ะ คุณสมเมธตุ๊ตุ๊อยู่ไหมคะ19
1.48 1 2 3 4 5 6 7 8
คุณสมเมธอยู่ไหมคะขออนุญาตนับคุณสมเมธนะคะคุณสมเมธนับ1 คุณสมเมธนับ 2และคุณสมเมธนับ3ค่ะกลับไม่ทันเวลาขออนุญาตข้ามรอบนะคะ20ข้าม21คุณการ์ตูนสวัสดีค่ะคุณการ์ตูนอยู่ไหมจ๊ะ21
ออเดอร์คร่าวๆนะครับ ยาวเป็นหางว่าวเหมือนเดิม
21คุณการ์ตูนอยู่ไหมคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่นั่งจองคิวให้ลูกค้าของท่านนะคะ ถ้าลูกค้าของท่านมาไม่ถึงทางร้านขออนุญาตข้ามบิลเพื่อเลื่อนลำดับที่ถัดไปขึ้นมาแทนนะคะ ขออนุญาตนับคุณการ์ตูนค่ะ คุณการ์ตูนนับ1คุณการ์ตูนนับ2และคุณการ์ตูนนับ3ขอบคุณค่ะคิว22คุณไอซ์ภูอรันสวัสดีค่ะ22คุณไบร์ทไอซ์ภูอรันสวัสดีค่ะ นั่งโต๊ะ44นะจ๊ะพี่ครับเป็นยำหมูยอยำไข่แดงเค็มยำกุ้งสุกนะคะ กุ้งสุกนะคะเป็นผสมกุ้งสุกเป็นปูไข่ปลาร้าทั้ง3อย่างนะจ๊ะที่รักเพิ่มเติมไหมคะไม่เพิ่มขอบคุณ
กุ้งสดสี่
นี่เป็นยำกุ้งสดนะครับ
ค่ะ 23 คุณตะสวัสดีค่ะ23คุณตะนั่งโต๊ะที่24ถูกไหมคะ
ปูโทนสอง
คุณตะหมูยอยำหมูยอไข่เค็มยำไข่แดงไข่ยำปูม้าแล้วก็ยำรวมเวอร์ปลาร้าทั้ง4ยำนะคะที่รักถูกไหมคะขอบคุณค่ะ24คุณตู่สวัสดีค่ะคุณตู่โต๊ะที่เท่าไหร่คะ
ปูม้าสั่ง
21 นะจ๊ะคุณพี่ยำหมูยอยำคอหมูทอดยำกุ้งสดแล้วก็ยำรวมเวอร์ปลาร้าทั้ง 4อย่างเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ฮะ 300 บาทแต่ก็แพงเลยเนาะกับแพงแน่อยู่
เผ็ดน้อยๆเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าเป็นสิเป็นพัน
ยำคอหมูค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวทวนอีกรอบก็ได้นะคะยำหมูยอยำคอหมูยำกุ้งสดแล้วก็ยำรวมเวอร์ยำหมูยอเผ็ดน้อยได้ค่ะคุณพี่
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง
จ๋า เพิ่มขนมจีนได้ เป็น3คุณพี่มากี่ท่านคะ
แซวกันดีเนาะ
6ท่านได้ค่ะ ตอนนี้โต๊ะยังว่างอยู่นะคะขอยัดไปคิวที่ 25คุณสาคนงามอยู่ไหมคะ25คุณสาคนงาม26อยู่ไหมคะ
อยากกินหมูกระทะ
เดี๋ยวขอยัดลำดับ25จ๋า
เนาะฝรั่งเศส
ทุก26สักครู่นะคะขอยัดข้ามคิว 25ไป 26 26คุณตุ๊กค่ะคุณตุ๊กกี่ท่านคะ2ท่านคุณตุ๊กเรียนเชิญโต๊ะ3ได้เลยค่ะ
จักบาทล่ะ
เป็นยำปูม้าไม่ใส่ปลาร้าเผ็ดน้อยนะคะแล้วก็ยำรวมเวอร์เผ็ดกลางใส่ปลาร้านะจ๊ะที่รักเพิ่มเติมไหมคะไม่เพิ่มขอบคุณค่ะไปคิวที่
อำนาจเจริญบอกอุบลราชธานีวิไก่เติบ
27อยู่ไหมคะ27อยู่ไหมคะ
ประมาณนั้น
28 อยู่ไหมคะ
เพราะว่าจากบ้านดุจดิวมากกรุงเทพกับประมาณ
28 ใช่ไหมคะ
520 โล
ลูกค้าได้สิทธิ์นั่งนะคะที่รักจ๋าสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มานะคะ
เมืองเลยเป็นอีสานเหนืออุบลเป็นอีสานใต้
อ่างทองส่งไหม อันนี้ลองเช็ค
28คุณนุ้ยนะคะคุณนุ้ยกี่ท่านคะ5ท่านเดี๋ยวคุณนุ้ยเรียนเชิญโต๊ะ5ได้เลยค่ะ
ลองไปโพสต์ถามดูค่ะมีใครรับฝากซื้อไหม
เบื้องต้นคุณนุ้ยยำหมูยอไข่เค็มยำกุ้งสุกยำปูม้ายำปูม้าสุกแล้วก็ยำรวมเวอร์ปลาร้าทั้งหมดเลยเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
อ่างทอง
หมูยอหมดแล้วครับที่รักหมูยอโต๊ะละ 1 ไส้กรอกได้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องไทยเมืองเลย
เจ็ด ได้ค่ะกุ้งสดกลับบ้านนะคะ
กุ้งสดสาม ครบ
พริกกุ้งสดให้
แต่มีคนแก่อยู่บ้านไปไม่ได้
น้องเล็กพริกกุ้งสดให้กุ้งหนึ่งค่ะ
เมื่อวานน้ำท่วมถึงไหมครับ
อะไรนะคะ
น้ำท่วมถึงไหม
ยังมีโต๊ะว่างอีกไหมครับเจ้าหน้าที่
น้ำ มันจะท่วมตรงนี้ค่ะ
โต๊ะหนึ่งว่างนะคะขออนุญาตไปคิวที่ 28 ทุกทีฮะ
ตรงสุขุมวิทตรงไปตรงนี้มันจะอย่าเรียกว่าน้ำท่วมเลยค่ะพัทยาจะชอบน้ำขังระบายไม่ทันค่ะสักประมาณ1 ชั่วโมงก็
29คุณรักอยู่ไหมคะ 27 กลับมาเหรอคะงั้น 27ขออนุญาตเป็นโต๊ะ
อ๋อ
ปกติแล้วค่ะใช
หนึ่งนะ 27 โต๊ะหนึ่ง
่
น้ำรอระบาย
ของคุณเจนนี่โต๊ะหนึ่งนะคะเบื้องต้นคุณเจนนี่ยำหอยแครงยำกุ้งสด2ยำปูม้านะคะทานที่นี่ถูกไหมคะกลับบ้านจะเป็นยำไข่แดงเค็มแล้วก็ยำกุ้งสดเป็นกุ้งสดจ๋า
ใช่ค่ะ ไม่เล่นเลยค่ะสงกรานต์สมใจ
โทษทีค่ะยำหมูยอไข่แดงไหมคะ
เป็นเทศกาลที่อยู่บ้านแบบช่ำๆ
ได้ ถูกต้องไหมคะ
ตีเหมือนนักวิทยาศาสตร์สาวเลยน่า
ถูกค่ะ ลูกค้าสามารถ
นักวิจัย
รักและเก่ง
นั่งโต๊ะหนึ่งได้เลย ใช่ค่ะ
วิจัยยำ
ไม่เพิ่มเติมอะไรเนาะ
ติดตามตลอดจากเชียงใหม่
ไม่ครบเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดังนั้นขออนุญาตทวนออเดอร์มาถึงคิวที่ 28 นะคะสำหรับลูกค้าที่ข้ามสบินไปสนามบิน
เวนเบอรี่เหรอคะ
สวัสดีค่
นะคะ
เดี๋ยว
กลับ
ะอันนี้ถ่าย
มานะคะ
มาให้
รูปหรือถ่ายคลิปคะ
ถ่ายบุมแบลง
ทวนออเดอร์วันนี้สำหรับรอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าใช้เวลาประมาณการ
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่บอกหนูบอกหนูบอกหนู
1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง
เอาแล้วบอก
15 นาทีในการรับยำนะคะใช้เวลาประมาณการ
ได้ไหมคะ
1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง 15 นาทีในการรับยำ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูไฮดรอลิกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูไฮดรอลิก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันในรอบแรกนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันในรอบแรกค่ะ After yum พัทยานะคะเปิดให้บริการในเวลา
ปูม้าสาม
6 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันค่ะและหยุดให้บริการในทุกๆวันอาทิตย์นะคะเราปรับเปลี่ยนจากวันที่ 10 20 และ 30 ของทุกเดือน
30 กล่องเล็ก เดี๋ยวนับว่าเลย 30 แล้วเดี๋ยวมีรวมเวอร์อีก5
มาเป็นทุกๆวันอาทิตย์นะคะ และทุกๆวันที่ทางร้านรู้สึกอ่อนล้าและอ่อนแรงค่ะหากวันไหนทางร้านรู้สึกเหนื่อยเราจะแจ้งประกาศให้ทราบผ่านทางเพจ
30 กล่อง
After yum ล่วงหน้า 1 วันค่ะและสำหรับในช่วงสงกรานต์นี้นะคะวันที่ 14 ถึงวันที่ 19 ทางร้านขออนุญาตหยุดนะคะ
ขออนุญาตเดินอ้อมหน่อยนะครับ
14 ถึง 19 ทางร้านขออนุญาตหยุดค่ะ
การจราจรติดขัด
แล้วก็จะกลับมาเปิดให้บริการในวันที่ 20 นะคะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มค่ะ After yum จะเตรียมน้ำเปล่าและน้ำแข็งไว้ทางด้านขวามือนะคะลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะหากลูกค้าท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำอัดลมหลากสีนะคะสามารถซื้อและนำเข้าจากบิ๊กซีได้เลยนะคะทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะแต่ขอความกรุณารักษาความสะอาดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แต่ขอความกรุณารักษาความสะอาดให้กับทางร้านด้วยนะคะ สำหรับในส่วนของเครื่องดื่มที่นำเข้าจากบิ๊กซีนะคะรบกวนขอความกรุณารักษาความสะอาดให้กับทางร้านด้วยนะคะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มนะคะน้ำผลไม้ปั่นจากร้านเตะนมค่ะโรตีพรีเมียมจากร้านอาตาเรสค่ะขนมครกสิงคโปร์สูตรโบราณรวมถึงผลไม้สกุลป้าทั้งหมดนี้ขวามือเช่นกันค่ะ After yum ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะรบกวนงดสูบบุหรี่ทุกกรณีค่ะเนื่องจากเป็นบริเวณหัวจ่ายน้ำมันนะคะลูกค้าจ๋าเราไม่อยากจากไปพร้อมๆกันค่ะเพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทานโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอขอบคุณค่ะ ขออนุญาตและขอตัวไปยำก่อนค่ะเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะ แล้วเราก็จะกลับมายำค่ะ ขึ้นลงทั้งวันค่ะไฮดรอลิกขอบคุณค่ะ